สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรไดมอนด์โกนะ วันนี้นี่พาทุกคนมาเที่ยววัด พระธาตุดอยเวานะทุกคน บางคนก็รู้จักบางคนก็ไม่รู้จักนะว่าวัดนี้อยู่ไหนนะ วัดนี้จะออกโทนสีม่วงนะ เชียงรายทุกคนเชียงราย อยู่จังหวัดเชียงรายนะ นี่อำเภอแม่สาย พระธาตุดอยเวานี่ หลายๆคนรู้จักแต่หลายๆคนก็ไม่รู้จักนะว่า พระธาตุดอยเวาอยู่ตรงไหน พระธาตุดอยเวาอยู่ตรง ตรงด่านแม่สายอ่ะที่ทุกคนมาเที่ยวซื้อของด่านแม่สายที่ข้าม ข้ามตรงอะไรนะ อะไรอ่ะ ลืมลืมชื่ออ่ะเรียกอะไรอ่ะ ท่าขี้เหล็กอ่ะอ่าด่านท่าขี้เหล็กอ่ะ ตรงฝั่งตลาด ตลาดสายลมจอยอ่ะมันจะมีซอยเข้ามา สามารถเอารถขึ้นมาได้นะทุกคน นี่ นี่คือบริเวณวัดนะ ทำไมถึงเรียกชื่อพระธาตุดอยเวา นี่ โอ้ มีนี่ด้วยจ้ะ อ๋อโครงการสกายวอล์กเหนือสุด ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเราไปดูไปดูที่เขาจะสร้างดีกว่าไป เดี๋ยวพาไปดูที่เขาจะสร้าง ถ้าสร้างสร้างสร้างสกายวอล์กอ่ะ เดี๋ยวพาไปดู
ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา บริจาคเงินทำบุญซื้อโลงให้ศพที่ไร้ญาติขาดมิตร เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ให้กับตัวของท่านเอง ขอให้ท่านหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากอันตรายใดๆทั้งสิ้น มีแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพที่แข็งแรง
โคตรแปลกรถอ่ะ
มีอายุที่ยืน มีแต่ความสุข
เราจะพาไปดูทุกคนไปดู
ความเจริญ มีสุขภาพที่แข็งแรง
ที่เขาจะสร้างสกายวอล์กนะ
มีอายุที่ยืนยาวนาน
สวัสดีครับสวัสดี
ไม่เจ็บ
สวัสดี
ไม่จน คิดอะไรก็ขอสมความปรารถนาทุกประการ
นี่
ขอให้รวยขอให้รวย
นี่ไงทุกคนนี่ ต้นอันเขาให้ถอดรองเท้ากันจะถอดกัน ไม่ต้องถอดตรงนี้ นี่ ทำไมถึงชื่อพระธาตุดอยเวานี่ไหมทุกคนเห็นไหมเนี่ย ดอยเวาก็คือ ถ้าเป็นก็คือแมงแมงแมงป่องยักษ์อ่ะทุกคน แมงป่องยักษ์นี่ตัวนี้ ถ้าเป็นทางเหนือแมงป่องยักษ์นี่เขาจะเรียกว่า แมงเวา นี่ เขาถึงเรียกเป็นพระธาตุดอยเวา เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อน นี่ไง ตรงนี้ที่เขาจะสร้างเป็นสกายวอล์กแน่ๆเลยนี่ นี่เป็นโครงสร้าง ยังเป็นโครงสร้างอยู่นะทุกคน หมู่บ้านที่เห็นฝั่งนู้นเป็นพม่านะทุกคน เป็นท่าขี้เหล็กฝั่งพม่านะ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งไทย ฝั่งตรงข้ามนู้นเป็นฝั่งพม่า ที่เราเห็นนั่นน่ะ สกายวอล์กอนาคตสกายวอล์กแห่งใหม่นะ โอเค ไปดูบริเวณอื่นต่อ ตอนนี้ฝั่งด่านเขาเปิดแล้วนะทุกคน นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวให้ดูตรงไหนจะชี้เห็นไหมเนี่ย นี่นี่นี่ ถนนแล้ว ด่านจะอยู่ตรงนี้ที่เราข้ามอ่ะ ตรงหลังคาสีน้ำเงินเนี่ยนี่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  เห็นไหม หลังคาสีน้ำเงินเนี่ย ตรงด่านข้าม โอเค เราไปดู บริเวณวัดต่อ กาแฟครับ กาแฟ ดอยเวาก็คือดอยแมงเวานะทุกคน แมงเวาคนเหนือเขาเรียกว่าแมงเวา ก็คือแมงป่องยักษ์อะ scorpion อะ scorpion king scorpion
คิดอะไรก็ขอสมความปรารถนา
แต่ไม่รู้ประวัติที่มานะ
ขอรวยขอให้รวย
แต่นี่คือแมงเวา
สาธุ สวัสดี ขอเชิญท่านผู้มีจิต
ด้านในก็คือวิหารนี่นะ เข้าไปดูนิดหนึ่ง ว้าว นี่ด้านในวิหารนะทุกคน ก็เข้ามาแล้วกราบพระนิดนึงนะทุกคนนะ โอเคตามนี้ทุกคนที่เหลือก็มาดูกันนะ มาเที่ยวดูกัน จุดชมวิวได้สองจุดนะทุกคน ตรงจุดด้านในที่เราเดินไปดูเมื่อกี้ตรงเป็นที่เขาจะสร้างสกายวอล์ก แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้น่าจะทำ ทำใหม่ นี่มันจะมีด้านตรงนี้ เมื่อก่อนมันก็เป็นที่จอดรถนะ แล้วตรงนี้มันจะเห็นใกล้ใกล้มากเลยอ่ะ ใกล้ฝั่งของเพื่อนบ้านอ่ะทุกคน ตรงนี้จะใกล้ฝั่งเพื่อนบ้านเยอะเลย เดี๋ยวพาทุกคนไปดู เดินรอบไปรอบมาก็นี่หน่อยตอนนี้เขากำลังโอ้โหนี่ มันจะเป็นโอ้โหตอนนี้เป็นอุปกรณ์ก่อสร้างของเขาเข้าไปได้ไหมเนี่ย ทุกทีมันจะเป็นที่จอดรถตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ ขอเข้าไปหน่อย ฝั่งตรงเนี้ยจะเห็นเพื่อนบ้านใกล้ๆเลยอะทุกคน นี่ นี่นะทุกคน นะ นี่ นะ แบบใกล้ๆเลยอ่ะ อันนี้เป็นฝั่งเพื่อนบ้านเรานะทุกคน เป็นเป็นวัดเป็น บ้าน เห็นคนเดินเลยอ่ะ ไปเที่ยวฝั่งโน้นก็ได้นะตอนนี้ตอนนี้วันวันที่มาวันนี้วัน วันที่อะไรเนี่ยยี่สิบสาม เมษายนนะหกหก ตอนนี้ด่านเขาเปิดแล้วนะทุกคน สามารถทำ ทำบัตรผ่านแดนชั่วคราวอ่ะ ทำผ่านผ่านแดนชั่วคราวแล้วก็ข้ามไปเที่ยวได้หนึ่งวัน ไปเช้าเย็นกลับนะ ตอนนี้ข้ามไปเที่ยวได้ละเขาเปิดด่านละ อันนี้ ดูเหมือนจะเป็นอะไรอะที่ที่ สุสานสุสานคนคิดอะ ตรงนี้ พอดูแล้วเหมือนมากเลยอะฮวงฮวงอะไรฮวงฮวงจุ้ยฮวงซุย <laughs> ฮวงซุยกะ นั่นแหละ โอเคสำหรับพระธาตุผาเงาที่อยู่ตรง ตรงด่านแม่สายนะ ตรงด่านท่ามท่าขี้เหล็ก ด่านข้ามแดนท่าขี้เหล็ก ก็มีแค่นี้ให้ทุกคนดู ที่เหลือก็มาเที่ยวก็มาเดินดูกันเองข้างในนะทุกคน สกายวอล์กนี่ น่าจะ ปลายปลายปีอ่ะน่าจะเสร็จ ไม่เห็น ยังไม่เห็นกำหนดการสร้างเสร็จเมื่อไหร่นะ หาไม่เจอ ก็ติดตามข่าวกันแล้วกันทุกคน เดี๋ยวถ้ามันเสร็จเมื่อไหร่แล้วมีโอกาสได้มาจะมาเดินเที่ยวให้ดูอีกที โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ พระธาตุผาเงา มีให้ดูแค่นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวลงไปเที่ยวท่าขี้เหล็กต่ออยู่